สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ ICOM ID-51 นะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 6 แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาปรับ Mic-Gain นะครับ ไม่ใช่ปวดหัวแต่เป็น gain ไมค์นะครับ เร่งด่วนเลยนะครับ มาที่ปุ่มเมนูนะครับ เลื่อน scroll ขึ้นขึ้นลงลงมาที่เมนูฟังก์ชันนะครับ จะเห็นว่ามี Mic Gain อยู่ 2 อันนะครับ มี internal กับ external แปลว่าภายในและภายนอกนะครับ ให้เราเลือกที่ internal นั่นเองนะครับ Standard จะมาอยู่ที่ 2 นะครับ ถ้าเป็น 1 ก็จะดูดเสียงน้อยนะครับ ถ้าเป็น 2 ก็ปานกลางนะครับ 3 ก็อาจจะเป็นปานกลางไปถึงมาก 4 ก็จะเป็นมากสุดนะครับ อาจจะเป็นเลือก 3 หรือ 4 ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความต้องการนะครับ แล้วแต่คนด้วยนะครับ บางคนพูดห่างจากไมค์นะครับ 1 คืบ 2 นิ้ว 3 นิ้วนะครับ แล้วแต่นะครับ ถ้าพูดใกล้มากก็อาจจะปรับ gain น้อย ไม่ให้มัน mod over mod เกินไปนะครับ ก็กดโอเคนะครับ ถ้าเราพอใจที่จะเลือกแล้วนะครับ กด CD กลับมานะครับ กลับมาหน้านี้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการปรับ gain ไมค์นะครับ มีข้อติชมตรงไหนผิดพลาดตรงไหนนะครับ อยากรู้ลึกรู้จริงตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับ จะพยายามหาข้อมูลมาให้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ นัดจากเพจ Radio By Boy ครับ